ว่าเฮ้ย อันนี้จะพูดไว้เนี่ย ทุกคนอยู่กับช่อง imyourpopculture วันนี้นะคะเราก็จะมา Makeover Chapter 3 หลังจากห่างหายไปนานแล้วว่าฝนตกทุกวันออกมาทาสีทำกิจกรรมนอกบ้านไม่ได้เลย แต่ก็มีแบบแวบๆมาทำนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ดูว่าเราทำอะไรไปบ้าง Let's go ไปกันอะ สวัสดีค่ะ วันที่2แล้ว กับการทาสีกำแพงบ้าน เดี๋ยวมาดูทิ้งสีไว้ เราเป็นไงบ้าง
ทุกคนวันนี้ทำแค่นี้แหละ
ก็เป็นวันที่3ก็คือว่า มุมเนี้ยต้นไม้อะมันแบบจึ้งออกมาทำให้เราไม่สามารถเข้าไปทาสีได้เว้ย วันนี้เราจะมากำจัดมัน โอเค เดี๋ยวไปดูกัน วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้ทาสีจะเสร็จแล้วสีรองพื้นนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทาให้เสร็จแล้ว เย้ ทาพื้นเสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มวาดก้อนเมฆลงบนผนังนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน เป็นเวลาเนิ่นนานที่ฝนตกทุกวัน วันนี้มันก็ยังตกอยู่ แต่ว่า พิเศษก็คือว่าวันนี้มีสีมาส่งแล้วจ้า หลังจากที่เราหยุดพักกิจกรรมอันนี้ไป เนิ่นนาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไป เปิดสีที่เราซื้อมากันนะคะ นี่ก็คือสีที่เราสั่งมา สีที่เราจะเปิดเป็นสีแรก วันนี้เราจะทาสีชมพู นี่นะทุกคน อันนี้คือกำแพงล่าสุดที่เราทำ จริงๆแล้วพอโดนฝนโดนอะไรผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนมันแบบพอสีมันแห้งจริงๆแล้วมันก็แบบมันไม่ค่อยสนิทอะเราคิดว่าเราน่าจะอาจจะต้องทาทับแล้วก็ <laughs> เนี่ยมันจะมีพวกที่เราแบบเรากับน้องช่วยกันทาแล้วสีมันหยดก็น่าจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งทีหลัง ในส่วนของตรงอื่นก็คือเละเทะมากเพราะว่าฝนตก แล้วก็มดบุกทุกคน มดบุกต้นไม้แบบว่าต้องเนี่ยเอาออกมาเคลียร์ใหม่ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมา จัดแล้วก็อัปเดตกันอีกทีนึง ส่วนเนื้อหาของวันนี้ก็คือการเริ่มเพ้นทุ่งดอกไม้บนกำแพง อย่างแรกเราก็จะเริ่มจากสีที่เราใช้ สั่งมาเพราะว่ามันถูก ปรากฏว่าค้นพบว่ามันไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ คือมันเหลวเกินไปนั่นแหละทุกคน ให้ดูว่ามันแบบ มันเหลว สุดๆ ตอนนี้เราแกะไปแค่สีชมพูสีเดียว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะ สีอื่นๆ และนี่ก็คือสีทั้ง5สีที่เราสั่งมา จะมาเริ่มเพ้นดอกไม้กันแล้วทุกคน ทุกคน อันนี้ก็คือ วันนี้ทำไปประมาณนี้ยังไม่เสร็จดี แล้วก็ <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> งงมากรู้สึกเละเทะ <laughs> แล้วก็ เหลือสีเยอะมาก คิดว่าน่าจะเอาไปแอบป้ายๆตรงอื่นให้มีสีสัน วันนี้ก็ประมาณนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่ว่า มันจะเป็นยังไง อย่าลืมมาช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามชมตอนต่อไปของเรา สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย